สอนวาดแอนท์แมนจาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอกดค่ะ สำหรับใครที่จะมีเป็นดินสอ สอง บี หรือว่า เอช บี ก็สามารถใช้แทนได้นะคะ ไม่แนะนำดินสอที่มีความเข้มมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าจะยากต่อการลบเส้นร่างออกนะคะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่มีเป็นปากกาหมึกซึมก็สามารถใช้แทนได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานนะคะ ในขั้นตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะระบายสีก็สามารถเตรียมสีมาระบายตามแบบที่โชว์ไว้ในคลิปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แอนท์แมน ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ